นางเอกสุดฮอตยอมรับฝีมือการแสดงไม่ดี จนเคยคิดออกจากวงการบันเทิง เป็นอีกหนึ่งนางเอกสุดฮอตแห่งช่องเจ็ดอย่างพิ้งค์พลอย-ปภาวดี ชาญสมร โดยเราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านของเธอผ่านจอแก้ว และตามงานอีเวนต์ต่างๆ มากมาย ด้วยความสวยมาพร้อมความสามารถจนมีแฟนคลับหลงรักและติดตามจำนวนมาก แต่กว่าจะมีวันนี้เธอเคยถอดใจออกจากวงการบันเทิงมาแล้ว โดยสาวพิ้งค์พลอยเปิดใจผ่านสื่อ เผยว่าเป็นช่วงอายุ สิบแปด ปี เพิ่งเริ่มทำงาน เป็นช่วงที่คิดมีความคิดแวบเข้ามาว่าอยากจะออกจากตรงนี้ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบการแสดง แต่ตัวเองรู้สึกว่าทำไมทำได้ไม่ดีเลย ควรที่จะออกไปเรียนรู้เพิ่มไหม ไปเรียนการแสดงเพิ่มแล้วค่อยเข้ามาใหม่ แต่ก็ถือว่าโชคดีที่ขิงก็ราข่าก็แรง กระแสบูมพอดี ก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นเป็นบทเรียนและทำให้ตัวเราพัฒนาต่อจนได้มาอยู่ถึงจุดนี้ ก็ทำเอาคำสอนของทุกคนมาใช้ในการทำงาน